ร้านผลิตป้ายหาเสียงเมืองกาญจน์กลับมาคึกคักอีกครั้งหลังรัฐบาลประกาศยุบสภาเผยต้องเริ่มผลิตทั้งวันทั้งคืนทำรายได้ดีขึ้น จากกรณีรัฐบาลประกาศยุบสภาและกกต.ได้ประกาศรับสมัครสสแต่ละจังหวัด พร้อมกันทั่วประเทศระหว่างวันที่ 3-7 เมษายน 2566 ซึ่งแน่นอนว่าผู้ประกอบการที่ได้รับประโยชน์โดยตรงคงหนีไม่พ้นผู้ประกอบการผลิตป้ายหาเสียงให้กับนักการเมือง ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีมีร้านผลิตป้ายเหล่านี้กระจายอยู่ในทุกพื้นที่ ดังนั้นวันที่ 5 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปสำรวจที่ร้านอ้อยอาปาเช่ที่ผลิตป้ายอิงเจ็ตรายใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีเพราะการเลือกตั้งในทุกระดับนักการเมืองจะเดินทางมาสั่งทำป้ายหาเสียงที่ร้านนี้เป็นจำนวนมาก สำหรับร้านอ้อยอาปาเช่ตั้งอยู่เลขที่ 360/36 ถนนอู่ทอง ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อไปถึงพบนายวรเจตน์สังวร เจ้าของร้านกำลังนั่งออกแบบป้ายให้กับนักการเมืองอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ภายในบ้าน ส่วนลูกน้องที่มีอยู่ 5 คนกำลังขมักเขม้นกับการทำงาน ทั้งนี้นายวรเจตน์สังวรเปิดเผยว่า ตั้งแต่ช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระบาดอย่างหนักทำให้ร้านผลิตป้ายอิงเจ็ตของตนได้รับผลกระทบไปด้วย รายได้ที่มี 100% ลดเหลือเพียงแค่ 30% เท่านั้น แต่หลังจากสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด -19 เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ ต่อมารัฐบาลได้ประกาศยุบสภาและกกต.ได้กำหนดเปิดรับสมัครสสระบบการแบ่งเขตเลือกตั้งและระบบบัญชีรายชื่อขึ้น ทำให้นักการเมืองในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีกลับมาสั่งทำป้ายหาเสียง รวมทั้งโบรชัวร์และบัตรแนะนำตัวเพิ่มเป็นจำนวนมาก บางวันต้องผลิตป้ายหาเสียงมากถึง 5,000 แผ่น ทำให้เศรษฐกิจด้านการผลิตป้ายหาเสียงเริ่มดีขึ้น ปัจจุบันมีสสที่มาใช้บริการที่ร้านของตน 12-13 คนจาก 6 พรรคการเมือง โดยพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวสั่งผลิตป้ายหาเสียงพร้อมกันทั้ง 5 เขตเลือกตั้ง นอกจากนี้ยังมีพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทย พรรคไทยสร้างไทย พรรคไทยสร้างชาติ และพรรคไทยศรีวิไลย์เพื่อให้ทันเวลาตนและพนักงานต้องเร่งผลิตป้ายตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งต้องขอขอบคุณและขอให้ผู้ที่มาทำป้ายที่ร้านได้เป็นสสกันทุกคน
หลังจากโควิดก็ เศรษฐกิจตกต่ำมากรายได้จาก 100% ก็เหลือประมาณสัก 30% งานก็จะลดน้อยลงแต่พอมีการเลือกตั้ง เงินก็สะพัดแต่กระจายไปทั่วร้านต่างๆก็จะมีรายได้จากการทำสื่อ เลือกตั้งหาเสียงครับ ตอนนี้ก็มีประมาณ 12-13 ท่าน 6 พรรคการเมืองใหญ่ที่มาทำกับที่นี่อย่างพรรคเพื่อไทยก็จะทำทั้ง 5 เขต นอกนั้นก็จะเป็น ประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย ไทยสร้างไทย ไทยสร้างชาติ ไทยศรีวิไล ตอนนี้ที่รับงานมาก็ประมาณ 12-13 ท่านฮะ ก็เหนื่อย 24 ชั่วโมง ประมาณพิมพ์ป้ายก็ประมาณ 4-5 พันแผ่น แล้วก็จะมีพวกการ์ดแจกแนะนำตัวโบชัว พวกฟิวเจอร์บอร์ด สื่อต่างๆ ตอนนี้เราก็จะรับผิดชอบของทั้ง 12 คนทั้งหมด คือตอนนี้มีอยู่ 5 คนก็โอเค คุมคนละเครื่อง กำลังผลิตเราก็เพียงพอ ก็สสเมืองกาญจน์ทุกท่านที่มาทำที่นี่ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ส่วนมากที่นี่มาทำจะได้ทุกคน